อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยววิดีโอที่ สิบเอ็ด เราจะเขียนหัวจับที่เป็นเป็นหัวกลมๆนะครับ เป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ โอเค เรามาดู โอเคนะครับ เรามาดูตรงนี้ นี่เนี่ยเราจะเขียนหัวตรงนี้นะ เราจะเขียนหัวตรงนี้กัน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแกนเกลียวนะครับนี่เป็นแกนเกลียวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเกลียวตรงนี้ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นเกลียว M ให้ครูไปดูก่อนนะครับ เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก ลึก สิบสาม นะครับ ลึก สิบสาม หัวตรงนี้ประมาณ สิบแปด diameter ประมาณ สิบแปด เดี๋ยวเราจะเขียนกัน นะครับ โอเค เราลองดูนะครับ โอเค ไปที่ new นะครับ new part โอเค นะครับ วิธีเขียนหัวกลมๆ เขียนง่ายนิดเดียวนะครับ ใช้ top sketch นะครับ เขียนครึ่งหนึ่งของวงกลมนะครับ เขียนยังไงครับ เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็เขียนวงกลมแล้วให้ขนาดวงกลมเท่าไหร่ครับ แล้วเมื่อกี้ครูบอก สิบแปด ถูกไหมครับ อ่า diameter สิบแปด เขียนเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้น ชี้นะครับ เห็นความสัมพันธ์ไหมครับ นะครับ อีกชิ้นหนึ่ง โอเค นะครับ แล้วก็เอากรรไกรมา trim trim แบบตัวสุดท้ายนะครับ ตัดท่อนล่างออก โอเค สเก็ตออกครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ทำไม revolve นะครับ boss base รอบแกนนี้ อ่า เราก็จะได้อะไรครับ ลูกบอลแล้วนะครับ ลูกบอลหัวกลมๆแล้ว นะครับ ลูกบอลแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะตัด ตัดแนวไหนก็ได้ ตัดแนวแนวไหน front อยู่นี่ top อยู่นี่ right อยู่นี่ โอเคนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดแนว right ก็ได้นะครับ โอเค โอเค ตัดอะไรครับ เรามาดู front ก็ได้นะครับ front ก็ได้ front sketch normal to โอเคนะครับ ตัดยังไงครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมกึ่งกลางอยู่ตรง quadrant นี้ อ่า โอเค เราจะตัดอย่างนี้ โอเคไหมครับ เราก็ลองดูซิว่าเราจะให้ จาก center มาถึงตรงนี้เข้ามาเท่าไหร่ เมื่อกี้เราบอกว่า สิบแปด ใช่ไหมครับแบบสิบแปด ครึ่งหนึ่งก็เก้าถูกไหมฮะ ครึ่งหนึ่งก็เก้าแล้วนี้เจ็ดใช่ไหมฮะ เราจะลองแปดที่เข้ามาหนึ่งมิลพอนะครับ ประมาณแปดมิล โอเค โอเคไหมครับ เราลองดูประมาณนี้ จากผิวตรงนี้เข้ามาหนึ่งมิล นะครับจากผิวนี้เข้ามาหนึ่งมิล โอเคครับ โซครับ extrude cut ครับ cut แบบ mid plane นะครับ mid โอเค อ่าเห็นยังครับเราก็จะได้ ตุ่มตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะเจาะรูบริเวณผิวนี้นะครับเจาะรูเข้าไปเพื่อทำเกลียว เกลียว M อะไรครับ เอ็ม หก นะครับลึกสิบสามเราควรจะต้องลึกสิบห้านะครับอ่าเราก็ไปที่ Hole Wizard นะครับไปที่ Hole Wizard ไปที่เจาะรูทำเกลียว โอเคนะครับแล้วเราก็ไปที่ ไปที่อะไรครับ Metric ไปที่สกรู M หก pitch หนึ่งนะครับ blind เกลียวลึกเท่าไหร่สิบห้าโอเค เกลียวลึกสิบห้า เจาะรูลึกสิบห้าแต่เกลียวก็คำนวณให้เราได้สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นครูอยากได้เกลียวสิบห้าโอเคนะครับครูอยากได้เกลียวสิบห้าก็ต้องเจาะลึกสิบแปด นะครับคราวนี้ลึกสิบแปดนี่มันจะไปชนด้านในเลย นะครับโอเค เราก็ อ่าดูเกลียวตรงนี้ก่อนดูเกลียวเอาสักสิบสามก็พอ โอเคนะครับลึกสิบหก ลองก่อนนะครับ position โอเคตำแหน่งบิดมาเจาะที่ผิวนี้ ชี้เกิด center เจาะที่ center โอเคครับ อ่าโอเคนะครับได้อ่าทะลุเห็นไหมครับเราบอกแล้วว่ามันทะลุเพราะนั้นทะลุปั๊บ เราก็ควรที่จะ แก้ไข edit feature นะครับของเกลียว ว่าเรา ตุ่มกลมๆตรงนี้เราเกลียวไม่ควรเห็นไหมครับมันจะลึกทะลุไปตรงนี้ลึกเกินจากสิบสามเราก็มาแก้ตรงนี้ เห็นไหมฮะแก้ตรงนี้ ครูเอาแค่เกลียวแค่สิบดูซิจะพอดีไหม นะครับแก้สิบ ทะลุไหมก็ยังทะลุอยู่นะครับ โอเคนะครับก็ยังทะลุอยู่ก็ลองแก้ไปเรื่อยนะครับ โอเคนะครับ ครูแก้ไขใหม่นะครับครูจะเอาลึกเข้าไปแค่เพียง แปดนะครับ อ่าโอเค นะครับยังทะลุอยู่ไหมก็ยังมีรูทะลุอยู่นะครับ โทษทีนะครับครูแก้ใหม่ครูแก้ใหม่นะครับลึกแปดแต่ตรงนี้ต้องเป็นสิบหกนี่ครูแก้แล้ว นะครับนะครับเจาะลึกเอาแค่สิบพอ โอเคนะครับเจาะลึกแค่สิบ ทำเกลียวแค่แปด หรือเจาะลึกแค่เมื่อกี้สิบหกทะลุใช่ไหมฮะเอาสิบห้าทะลุไหม นะครับสิบห้า นะครับอันนี้แค่แค่สิบสองโอเค โอเค อ่าไม่ทะลุเห็นไหมครับไม่ทะลุ ก็เป็นว่าเราแก้สำเร็จเพราะฉะนั้นสรุป เมาส์ขวา edit feature นะครับเราก็มาดูตรงนี้ เอ็ม หก blind ลึกเข้าไปสิบห้า เจาะรูเข้าไปสิบห้าทำเกลียวแค่สิบสอง โอเคนะครับโอเคนะครับ โอเค ก็เป็นอันว่านะครับ hand wheel เราเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปทำการเซฟนะครับ hand นะใช้ชื่อเป็น H A N D อ่า handball นะครับ B A L L handball โอเคนะครับ เซฟครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอา สอง ตัวก็คือไอ้ handball ที่อยู่ด้านบนกับสปริงไปประกอบนะครับ